สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว
ถ้าพูดถึงดินนะคะ ต้องถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ
คู่กับน้ำเลยค่ะพี่ปุ๊กคะแต่ถ้าเกิดว่าน้ำสมบูรณ์แต่ว่าดินเสื่อมโทรมก็เพาะปลูกไม่ได้อยู่ดี
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อย่างที่น้องม้วยบอกเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการอนุรักษ์ดินและน้ำเนี่ยต้องทำควบคู่กันไปค่ะ เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนั้น สามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรดินได้อย่างยั่งยืนนะคะ วันนี้เราไปติดตามรายละเอียดกันค่ะในช่วงนี้นะคะ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและรายได้กับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ค่ะ
ดินและน้ำเป็นทรัพยากรพื้นฐานในด้านการประกอบอาชีพเกษตรกรรม จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องระมัดระวัง รักษาทรัพยากรดิน ควบคู่ไปกับการใช้ประโยชน์ที่ดิน เพื่อการผลิตทางด้านการเกษตรได้อย่างยั่งยืน สถานีพัฒนาที่ดินนครสวรรค์ในฐานะเป็นหน่วยงานในสังกัดของกรมพัฒนาที่ดิน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ดินและน้ำ เนื่องจากปัจจุบันเกษตรกรส่วนใหญ่ขาดความระมัดระวังในการใช้ประโยชน์ที่ดินโดยมุ่งหวังทางด้านเศรษฐกิจเป็นส่วนใหญ่ ประกอบกับการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ทำให้ทรัพยากรดินเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็ว เพื่อชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรดินและน้ำ หมอดินอาสาได้รวมกลุ่มเกษตรกรจัดตั้งโรงเรียนชาวนา บ้านทานมยมขึ้น ในหมู่ที่ 10 ตำบลวังซ่าน อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ โดยได้เน้นการใช้ประโยชน์ที่ดิน ในด้านการอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อลดปัญหาการชะล้างพังทลายของดินการปรับปรุงบำรุงดินด้วยอินทรีย์วัตถุ เพื่อลดต้นทุนการผลิต รักษาระบบนิเวศทางธรรมชาติ อาทิ การใช้แถบหญ้าแฝก ปลูกเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน การทำคันดินกั้นน้ำ เบนน้ำ การปลูกพืชและไถพรวนตามแนวระดับ การใช้พืชปุ๋ยสด ปรับปรุงบำรุงดิน นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งขยายพันธุ์หญ้าแฝก บริการแก่เกษตรกร โดยปัจจุบันมีเกษตรกรและนักเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงได้มาศึกษาและอบรมดูงานในโรงเรียนชาวนาแห่งนี้เป็นจำนวนมาก
ครับในส่วนของงานระบบอนุรักษ์ดินน้ำเนี่ยทางกรมพัฒนาดินเนี่ยมันก็เป็นภารกิจของกรมพัฒนาดินอยู่แล้วฮะในระบบการอนุรักษ์ดินและน้ำเนี่ยหมายความว่า 1 ทางกรมพัฒนาดินเนี่ยต้องเข้าไปส่งเสริมไปแนะนำหรือไปถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรในการปลูกพืชตามแต่สภาพพื้นที่อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ
ผลตอบรับในพื้นที่เกษตรกรเนี่ยข้างในเนี่ยดีมากเลยครับเพราะว่าเขาได้มาเรียนรู้ในพื้นที่นี้นะครับพื้นที่เราปลูกแฝกแล้วก็มาดูสังเกตดูว่ามันมีการป้องกันรักษาหน้าดินได้ไหมแล้วเขาก็มาสังเกตดูว่ามันมีการป้องกันรักษาหน้าดินได้ตะกอนดินไม่หายไปไหนมันจะติดอยู่กับที่ต้นแฝกตะกอนดินนะครับ
กรมพัฒนาที่ดินในฐานะหน่วยงานที่ดำเนินงานเพื่อสนองพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ดินและน้ำยังได้จัดโครงการรณรงค์ปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปีขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและน้อมนำวิธีปฏิบัติตามแนวพระราชดำริที่ทรงพระราชทานนำมาใช้ในการจัดการทรัพยากรดินและน้ำตลอดจนการฟื้นฟูปรับปรุงบำรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์โดยให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม
จริงๆแล้วเรื่องการอนุรักษ์ดินและน้ำเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญของ ประชาชนเลยจริงๆแล้วเรามัวแต่ไปทำเกษตรกรแผนใหม่นะคือใช้ปุ๋ยเคมีใช้อะไรกันมาตลอดนะแต่วันนี้เราลืมไปว่าดินเนี่ยมันสูญเสียปุ๋ยธรรมชาติไปเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นอนุรักษ์ดินกับน้ำเนี่ยมันจะได้ประโยชน์ขึ้นมาโดยลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงแล้วก็ได้ใช้ปุ๋ยจากธรรมชาติได้มากขึ้นครับ
ครับสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องวันนี้กรมพัฒนาที่ดิน ในนามของกรมพัฒนาที่ดินสถานีพัฒนาที่ดินนครสวรรค์ มาพบพี่น้องอีกแล้วอีกรอบหนึ่งหลังจากเรามาแวะมาเยี่ยมเยียนกัน หลายครั้งหลายคราวเราพูดถึงการรักดินและน้ำโดยวิธีกลอันนี้ก็คือวิธีการทางวิศวกรรมนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยตะกอนดินถูกเก็บไว้บริเวณข้างคัน และส่วนหนึ่งก็ไหลลงไปรวมที่พื้นที่รับน้ำก็คือบ่อตะกอนและก็พื้นที่รับน้ำอีกวิธีการหนึ่งที่เราทำควบคู่กันไปและที่เราเห็นก็คือการเราเอาแฝกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อมาช่วยในการ อันที่หนึ่งก็คือ รักษาคันดินรักษาทางลำเลียงรักษาคันบ่อตะกอน นอกจากจะได้เรื่องของการดูแลรักษาแล้วเราได้เรื่องของความชื้น นะครับแฝกสามารถดูดซับความชื้นได้ รากแฝกยาว1เมตร2เมตร3เมตรเนี่ยเมื่อมันกระจายตัวลงไปในแนวดิ่งแล้วเนี่ยมันสามารถเกาะยึดหน้าดินได้อันนี้คือตัวของแฝก
ถ้าเราไม่เพียงแค่ใช้ดินอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเรามีการดูแลปรับปรุงบำรุงเขาเนี่ยนะคะดินก็จะสามารถที่จะปลูกผลผลิตนะคะได้ผลงอกงามค่ะและที่สำคัญเราก็ใช้ประโยชน์จากเขาได้อย่างยั่งยืนด้วยนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง
ค่ะ
9 MCOT HD นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
ค่ะ
เราสองคนพร้อมด้วยทีมงานนะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ครับประชาชนรู้สึก ตื่นตัวกับโครงการที่ชลประทานเข้ามาช่วยเหลือ นะครับ เพราะว่ามันเป็น ผลบวกกับชาวบ้านนะครับเมื่อมาช่วยเหลือเรานั้นเราก็ได้รับน้ำ จาก ที่โครงการชลประทานช่วยเหลืออย่าง สม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับทำให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์จากการ ทำนาในรอบของ ทุกๆครั้งที่ชลประทานได้ช่วยเหลือเรา